ช่วงนี้คุณผู้ชมลองสังเกตไหมครับว่าลูกหลานต้องอยู่หน้าคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือวันละกี่ชั่วโมงถ้าเรียนนานเกินไปเด็กๆคงจะเกิดความเครียดนะครับคงเป็นโจทย์ที่ทำให้โรงเรียนต้องปรับรูปแบบคุณวิภาพรอย่างที่นครศรีธรรมราชเนี่ยมีโรงเรียนที่เขาเปิดสอนออนไลน์แค่เดือนละครั้งเท่านั้นเองนะครับ
จุดที่คุณวราวิทย์พูดถึงอยู่ที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่นั้นเขาไม่เน้นการเรียนออนไลน์ค่ะ แต่ว่าให้เด็กๆเรียนตามกลุ่มประสบการณ์อาชีพของครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ก็ได้เป็นครูผู้สอนด้วยนะคะ บนโจทย์สถานการณ์โควิด -19 อาจจะมีเด็กหลายคนอย่างที่คุณจิราพรคำพาพันธ์รายงานเมื่อสักครู่ว่าเข้าไม่ถึงการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ และมีเด็กอีกหลายคนที่เกิดความเครียดนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เด็กๆในห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้วิถีไทยอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จุดนี้นะคะคุณผู้ชมเขาเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติเลยค่ะ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ป.1 ไปจนถึงม.6 นะคะ รูปแบบการเรียนเขาเป็นการศึกษานอกระบบเรียนตามอัธยาศัยค่ะ แล้วหยิบฉวยสถานการณ์โควิด -19 มาเป็นโจทย์ให้เด็กๆได้เรียนรู้ในชุมชนด้วยนะคะ ซึ่งการเรียนค่ะลองชมภาพ นี่คือการเรียนนะคะ ไม่ใช่การเล่นน้ำอย่างเดียว แต่นี่เป็นการเรียนด้วยเข้าสวนเล่นน้ำเรียนรู้ตามช่วงวัยค่ะ ยืดหยุ่นมากๆสำหรับการเรียนรู้ของเด็กที่นี่นะคะ เรียนรู้กันไปตามชีวิตประจำวันของแต่ละครอบครัว ใช้ครอบครัวเป็นฐานการเรียนรู้ค่ะ เน้นให้แต่ละบ้านนั้นจัดกระบวนการเรียนรู้ให้ลูกๆนะคะ ถ้าเผื่อว่าบ้านไหนประกอบอาชีพอะไร เด็กๆก็จะได้เรียนรู้อาชีพของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็นำมาถอดบทเรียนการเรียนรู้ในทุกๆเดือนค่ะ
หัวใจใหญ่ของหลักสูตรศูนย์การเรียนชุมชนวิถีไทยก็คือว่าทำอย่างไรให้ลูกๆของเราได้รู้จักตัวเอง รู้จักโลก แล้วก็ค้นหาศักยภาพของตัวเองได้ ของเรามันไม่ใช่เรียนตามหนังสือ มันจะเรียนตามสิ่งที่เจอหลายครอบครัวต้องรับผิดชอบร่วมกัน ก็จะเรียนรู้ผ่านชีวิตประจำวันที่เขาดำเนินอยู่ ครอบครัวเกษตรกรก็จะเรียนรู้เรื่องเกษตรกร การทำไร่ทำนาทำสวนกับที่บ้าน ครอบครัวที่แม่เป็นแม่ค้าก็จะเรียนรู้เรื่องการทำกิจการของครอบครัว บางบ้านที่เป็นร้านขายผ้า วันนี้มีลูกค้าคนไหนมาซื้อผ้า เจอโควิดแล้วลูกค้ามาซื้อผ้าน้อยลงไหมบางบ้านที่พ่อเป็นคนรับเหมางาน โอ้ช่วงนี้พ่อรับเหมางานน้อยพ่ออาจจะอยู่บ้านทำสวนกับเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในทุกวันนี้เราก็ปรับมาเรื่องของเรียนรู้ร่วมกับผู้ปกครอง ก็ทางเด็กเนี่ยทางผู้ปกครองเนี่ยเขาจะทำคลิปกิจกรรมเรียนรู้แต่ละเดือนส่งมาในกลุ่มไลน์ของศูนย์การเรียน แล้วก็มาพูดคุยกันในวงประชุมออนไลน์ที่นัดกันเดือนละครั้ง มาคุยกันเรื่องของอันนึงก็คือสิ่งที่ได้เห็นจากคลิปสองก็คือสิ่งที่เสริมไปทำให้ผู้ปกครองชัดขึ้น
เป็นตัวอย่างการเรียนรู้ส่วนหนึ่งที่ชะอวดนะคะ น้องๆทางบ้านเวลาเรียนตอนนี้ยึดกี่กลุ่มสาระวิชาคะใช่ 8 กลุ่มสาระวิชาการเรียนรู้ตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานหรือเปล่าคะแต่ว่าที่นี่นะคะเขาแบ่งการเรียนรู้เป็น 7 กลุ่มประสบการณ์ จุดเด่นข้อหนึ่งเลยค่ะน้องๆจะได้เรียนรู้อาชีพแล้วก็เศรษฐกิจของชุมชนนะคะ อย่างเช่นถ้าใครสนใจอาชีพประมง เดี๋ยวพอโตขึ้นมาหน่อย คุณครูคุณพ่อคุณแม่ก็จะให้เป็นไตเรือออกหาปลากันจริงๆเลยนะคะ บางครอบครัวอาจจะมีต้นทุนเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ให้เด็กเรียนรู้กิจการของครอบครัวค่ะ และบางส่วนอาจจะไม่สนใจเลยกิจการของครอบครัวแต่มีความสนใจอื่น อันนี้ก็ไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่คุณครู หนุนเสริมกันไปตามความถนัดของเด็กๆค่ะ
คือเราก็พยายามจัดรูปแบบการเรียนรู้เนี่ย ให้มันสอดรับกับช่วงภาวะสถานการณ์สังคมมากขึ้น เราเน้นไปที่เรื่องของการพัฒนาเรียนรู้รวมกับผู้ปกครอง เพื่อจะให้ผู้ปกครองเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยไปพัฒนาเด็ก
ก่อนมีโควิดกับหลังมีโควิดเนี่ยมันมี2ส่วนอย่างที่บอกฐานการเรียนรู้ของครอบครัวที่แต่ละบ้านต้องจัดรับผิดชอบเรื่องจัดกระบวนการเรียนรู้ให้ลูกๆเป็นหลักเนี่ยในลักษณะของกระบวนการเนี่ยไม่ได้แตกต่างถ้าเป็นกระบวนการเรียนรู้หลักในครอบครัวเนี่ยแทบจะไม่กระทบประสิทธิภาพนะคะ มันก็จะมีแค่วงการแลกเปลี่ยนที่เราจะเสริมให้แต่ละครอบครัว
เราก็พยายามบอกว่าเนี่ยเรื่องสำคัญของเด็กของคนในสังคมยุคนี้เนี่ยคือเรื่องของจินตนาการเป็นสิ่งที่เราควรจะเปิดโอกาสให้เขาได้ทำเต็มที่แล้วก็ให้มีหน้าที่จะนุ่นเสริมกันได้ก็ช่วยกันนุ่น
คุณวราวิทย์คะจะเห็นภาพโจทย์การศึกษาตอนนี้ถ้าเทียบกับคุณจิราพรที่รายงานเมื่อสักครู่กับดิฉันเนี่ยรูปแบบต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ แต่ว่าข้อพิสูจน์หนึ่งที่เห็นได้ชัดว่าเวลานี้จะให้โรงเรียนเดินต่ออย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ชุมชนและครอบครัวอาจจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างโอกาสให้กับเด็กในสถานการณ์นี้ด้วยค่ะ
ครับขอบคุณคุณวิภาพรนะครับ